สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 นะครับเดือนนี้มีเกณฑ์ดีครับ โชคลาภและการงานถือว่าดาวพวกนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับอาจจะมีติดขัด เรื่องการเงินสักนิดนึงนะแต่ก็ ตัวเองดีโชคลาภดีงานดีเดี๋ยวเงินมันก็มาเองนะจ๊ะอ่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้เปิดคอร์สสอนออนไลน์แล้วนะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยฉบับสมบูรณ์เบื้องต้นและพยากรณ์นะครับ รวมเป็นคอร์สเดียวนะครับสไตล์ปัง10ทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบนะครับ รายละเอียดเรียนทุกวันอาทิตย์ครับ 9 โมงถึงเที่ยงสอนสดออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับครั้งละ 3 ชั่วโมงดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิตและไฟล์การสอนเป็น PDF หลักสูตร 8 เดือนนะครับสวยๆนะครับ เริ่มวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 นะครับ เหลือเพียง 12,000 บาท 12,000 บาทเนี่ยเป็นเรท 6 เดือนนะอันนี้เราเรียนกัน 8 เดือนเลยนะครับเรียกว่าเรียนตั้งแต่ศูนย์จนถึงทำนายดวงได้นะครับรับประกันนะครับอ่ะ สนใจรายละเอียดครับติดต่อได้ที่ LINE แอดโหรา915นะครับแล้วก็หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นครับในเดือนสิงหาคม 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลรูปดวงรูปดาวดีได้รูปดวงพิเศษที่เรียกว่าดวงตรีโกณนะ ลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่เป็นราศีแม่ธาตุลมนะครับนั้น ในธาตุลมเนี่ยมีราศีกุมและราศีมิถุนด้วยฉะนั้นเห็นไหมมันจะทำมุมเป็นรูปสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าตรีโกณนะครับก็คือธาตุลมธาตุลมธาตุลม การที่ธาตุลมสมบูรณ์ทั้ง3ราศีเนี่ย มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทางเพราะอะไร เพราะภพตนุของคุณ นะตนุก็คือตัวตนนะครับ ราศีธาตุลมราศีที่2ถัดไปจะเป็น ภพปุตตะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ ภพต่อไปนะครับภพที่9นั่นก็คือภพสุภะแปลว่าการเดินทางไกล หรือการต่างประเทศ และการเปลี่ยนแปลงในความเจริญก้าวหน้าขึ้น นั้น ตัวตนการเริ่มต้นใหม่เพื่อความเจริญก้าวหน้าเห็นไหม อยู่เฉยๆมันเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงลมคือการเปลี่ยนแปลงครับ ลมที่หยุดนิ่งเราเรียกว่าอากาศ แต่ลมที่พัดเนี่ยก็คือลมพัดก็คือมีการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลง จากตะวันออกสู่ตะวันตกจากเหนือลงใต้ว่ากันไป นะทีนี้เรามาดูทีละดวงทีละดาว เริ่มต้นที่ดาวพระพุธครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ3 สิงหาคมดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนการงานเห็นไหม ความเจริญก้าวหน้าเข้าสู่เรือนการงานก็แปลว่าเรื่องของความเจริญ เรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของข่าวดีอ่ะใช้คำว่าข่าวดีก็ได้ เพราะพุธมันคือการสื่อสาร นะแล้วเมื่อดาวพุธอ่ะ เป็นดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าเป็นเจ้าของภพเรือนศุภะนั่นก็หมายความว่าคุณจะได้รับความข่าวดีในเรื่องของงานนั่นเอง และเป็นงานที่ค่อนข้างถูกโฉลกถูกสบายเพราะ ดาวพุธนั้นเป็นดาวธาตุน้ำครับเข้าสู่ราศีกรกฎธาตุน้ำมันถูกธาตุถูกธาตุแปลว่ามันราบรื่นนั่นเองนะจ๊ะ ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะดาวพุธก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นอีกดวงหนึ่งอีกเรือนหนึ่งก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศเข้าสู่เรือนการงานไม่ได้แปลว่า วินาศจริงๆแปลว่าความเสียหาย แปลว่าความพินาศคำเดียวกันวินาศกับพินาศแต่วินาศมันแปลว่าเบื้องหลังก็ได้ลับหลังก็ได้ อะไรที่เก็บซ่อนอยู่ก็ได้หรืออะไรที่มันคาดไม่ถึง มันอยู่ข้างหลังไงเราคาดไม่ถึงนะฉะนั้น ความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองเข้าสู่เรื่องงานแบบคาดไม่ถึง อาจจะเป็นอะไรที่ลักษณะที่เฮ้ย มันยังไม่ถึงรอบยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้รับ การโปรโมทหรืออะไรก็ตามนะแต่มันมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้คือผมตีความดีมากกว่าเพราะว่ายังไงดาวพุธเนี่ย เป็นดาวธาตุน้ำเข้าสู่ราศีธาตุน้ำย่อมดีครับ ถัดมาครับกลางเดือนอันนี้สิของจริง ดาวอาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของท่านนะ ภพที่11ของดวงชะตาเราเรียกว่าภพลาภะ ลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จความยินดีในสิ่งที่ได้มา อะไรไหม ถ้าเป็นรูปธรรมก็คือโชคลาภ และความสำเร็จ ถ้าเป็นนามธรรมก็คือความดีใจอ่ะ ความยินดีอ่ะ คือของที่เราได้มาหรือสิ่งที่เราได้มาไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เรายินดีใช่ไหม ถ้าได้มาแล้วไม่ยินดีเราเรียกอะไร ทุกขลาภอันนี้มันลาภ แล้วดาวอาทิตย์เป็นเจ้าของเรือนลาภะอยู่แล้วฉะนั้นโชคลาภเป็นอย่างไร มั่นคงเพราะดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนลาภะ ของดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลก็เป็นเวลาแห่งความสำเร็จไงครับ นะสิงหาคมเนี่ยเอาตรงๆก็ คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยมันต้องเริ่มมีข่าวแล้ว ว่าตัวเองจะได้ เลื่อนขั้นไหม แบบประเมินผลงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยส่งไปเนี่ยทำเสร็จลงเสร็จแล้วเนี่ย มันน่าจะนะมันน่าจะ ผ่าน มันน่าจะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือขอย้าย อะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาส ย้ายไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะเช่นย้ายกลับบ้านหรือย้ายไปในที่ที่มัน เขาเรียกว่าทำงานง่ายกว่าสะดวกกว่าหรือ ทิศทาง ที่มันเจริญก้าวหน้ากว่าที่เป็นอยู่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยดาวแห่งความสำเร็จมา ก็ชัดเจนในดวงชะตา นะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยและอาทิตย์เนี่ยตัวดาวอาทิตย์เองแปลว่าเกียรติยศศักดิ์ศรี ก็เกี่ยวกับตำแหน่ง เกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับหน้าที่ความเจริญชัดเจนครับ นะดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง เนี่ยเรือนอะไรเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จ บางทีโชคลาภความสำเร็จมันก็อาจจะ ไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวมันก็เรื่องอื่นใช่ไหม ลุ้นรางวัลอะไรก็มีลุ้นเช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะจ๊ะ ลาภะเป็นเกษตรก็แปลว่ามีลาภแน่นอนโชคลาภดีแน่นอนนะจ๊ะ ถัดมาครับ ดาวศุกร์ย้าย22สิงหาคมดาวศุกร์ ดาวตัวเองดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพกรรมะก็แปลว่าตัวเอง ไป อยู่ในเรือนการงานเห็นไหม ดาวพุธมารออยู่แล้วดาวศุกร์ท่านตามมาดาวศุกร์คือดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะก็คือสิ่งเก่าๆมันไม่ได้แปลว่าความตายเสมอไปเข้าใจไหม ลัคนาราศีตุลนะดาวศุกร์เป็นทั้งดาวตนุรักษ์และเป็นดาวทั้งเจ้าเรือนมรณะนะมรณะแปลว่าสิ่งเก่าๆเก่าๆแบบไรอ่ะเช่นทักษะเก่าๆงานเก่าๆผลงานเก่าๆส่งผลให้ท่าน ได้งาน ใครตกงานอยู่ก็ได้งาน ใครที่ยังไม่พึงพอใจในเรื่องของงานภารกิจที่ตัวเองทำก็จะมีโอกาสดีเพราะ1ดาวอาทิตย์เนี่ยลาภะ มาให้โชคแล้ว เห็นไหมและดาวตัวเองก็เข้าสู่เรือนการงาน และที่สำคัญ ตำแหน่งที่ดาวศุกร์นั้นอยู่ในราศีกรกฎจะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหม ตรงกับความหมายของภพมรณะเลยผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำฉะนั้นเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันคู่ธาตุน้ำบังเอิญราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำและไม่ใช่ราศีธาตุน้ำธรรมดาเป็นราศีแม่ธาตุ พุธกับศุกร์ดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำเรียกว่าได้ตำแหน่งอสีติธาตุ อสีติแปลว่าสูงส่งก็คือคุณของธาตุน้ำเนี่ยสูงส่ง ก็ สังเกตไหมล่ะน้ำเริ่มเยอะแล้ว ฝนตกพายุเข้าน้ำเริ่มท่วมเริ่มอะไรกันแล้วเนี่ยน้ำเยอะเห็นไหมดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยอิทธิพลของดาวพุธดาวศุกร์และเข้าธาตุน้ำซะด้วยนะ เห็นไหม ตอนเนี้ยนะที่ผ่านตอนนี้ที่เรากำลังอัดเทปอยู่เนี่ยก็คือประมาณช่วงเดือนซึ่งช่วงปลายกรกฎาเนี่ยนะ มันอยู่ธาตุลม น้ำกับลมก็พายุไง ใช่ไหมพายุ ความกดอากาศ พายุโซนร้อนแล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศเนี่ยมันคือน้ำในลม ตอนนี้น้ำในน้ำแปลว่าอะไร น้ำมาแล้วครับสิงหา ทีเนี้ยถ้าเป็นดวงชะตาของคนเราจะไปทายว่าเฮ้ยน้ำเยอะ บ้านน้ำท่วมไม่ได้ คำว่าน้ำเนี่ยในความหมายของดวงชะตาคนอ่ะ มันเป็นนามธรรมหมายถึง ความราบรื่นความเย็นความสบายใจมันไม่ใช่น้ำท่วมเสียหายอะไรไม่ใช่ นะ ดาวประจำตัวเป็นดาวธาตุน้ำอยู่กับคู่ธาตุน้ำเป็นอสีติธาตุคือให้คุณ และไม่ได้ให้คุณธรรมดาครับ เพราะราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุเขาเรียกว่าธาตุชั้นที่หนึ่ง first class ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลเองท่านก็เป็นราศีแม่ธาตุลม ชั้นที่หนึ่งเช่นเดียวกัน เข้าใจไหม คือไอ้ราศีที่อยู่แกนทวารเนี่ยเมษเนี่ยแม่ธาตุไฟ กรกฎแม่ธาตุน้ำตุลแม่ธาตุลมมังกรแม่ธาตุดิน สี่ราศีเป็นราศีแม่ธาตุเขาเรียกอยู่แกนทวาร นะครับ ฉะนั้นแรง เนี่ยตัวคุณเองก็แม่ธาตุลมแล้วตัวแม่ธาตุน้ำก็มีดาวธาตุน้ำเข้ามาอยู่ เห็นไหมลมคือการเปลี่ยนแปลงน้ำคือความราบรื่นแปลว่าอะไรชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่แต่ผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับในเรื่องอะไรเรื่องงาน ชัดเจนและดูดี ถัดไป นี่ก็ข่าวดี ดาวเสาร์ย้ายกลับนะ Empire Strike Back <laughs> ดาวเสาร์ย้ายกลับมาสู่ภพปุตตะอีกครั้งหนึ่งเจอกับพระราหูโอ้โห สวยงาม คือดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินไปทางนี้นะโดยปกติ แต่ตอนเนี้ยการโคจรอะ วงโคจรเขาเรียกว่าเดินวิกลคติมันเลยถอยกลับมาอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งถอยกลับมากลายเป็นดีครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหา ที่ผ่านมาดาวเสาร์อยู่ภพอริ มีปัญหาไหมเรื่องพวกนี้ บางคนนี่เป๊ะเลยนะ เสาร์เนี่ยย้ายตอนช่วงเดือนพฤษภาซึ่งตอนนั้นมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว หลายคนมีคอนโดเข้าไปอยู่ไม่ได้พันธุอริไง นะหรือว่ามีบ้านหรืออะไรต้องซ่อมบ้านอย่างเงี้ยต้องซ่อมบ้านที่เกิดความเสียหายมีรอยแตกรอยร้าวจากแผ่นดินไหวอะไรเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาน่ะนั่นแหละที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนอรินะ เป็นกันไหมเป็นกันเยอะนะมีคนลูกส่งลูกศิษย์เนี่ยก็โทรมาบอก คอนโดเนี่ยร้าวเลยยังเข้าไม่ได้ต้องไปอาศัยอยู่บ้านคนอื่นเขา ในช่วงนั้นไง แต่ตอนนี้ถอยกลับมาแล้วถือว่าโอเค พันธุปุตตะแปลว่าอะไรบ้านใหม่ <laughs> พันธุปุตตะบ้านใหม่รถใหม่จ้าเห็นไหมบางทีเฮ้ยซ่อมไม่ไหวเว้ยซ่อมไปก็กลัวบางทีมันหลอน นะบางทีมันหลอนมันอยู่แล้วมันกลัวบางคนอยู่คอนโดสูงๆแล้วอยู่ตอนเกิดเหตุพอดีตอนที่มันโยกอ่ะเข้าใจไหมบางทีมันจำฝังใจนะ ความกลัวความอะไรเงี้ยก็คืออาจจะซ่อมแซมอะไรเสร็จแล้วล่ะแต่แบบ โหไม่กล้าอยู่แล้วกลัวเกิดอีกใช่ไหม เพราะเดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ยมันก็จะย้ายไปที่ราศีมีนอีกครั้ง19 กุมภาพันธ์ 69เพราะฉะนั้น ตัดสินใจ ซื้อบ้านหรือเปลี่ยนแปลงอะไรซื้อรถอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือพันธุปุตตะพันธุแปลว่าหลักทรัพย์แปลว่าบ้านรถที่ดิน เข้าเรือนปุตตะก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆก็แปลตรงๆอ่ะ นะเนี่ยเวลาผมสอนก็สอนง่ายๆอย่างเงี้ยอย่าไปตีความลึกซึ้ง พันธุปุตตะก็แปลว่าบ้านใหม่รถใหม่ บางคนไม่ได้ซื้อให้ตัวเองปุตตะแปลว่าบุตรบริวารใช่ไหมซื้อให้ลูก ลูกโตแล้วสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วหรือ จบแล้วทำงานแล้วนะของขวัญ ซื้อรถให้ซื้อบางคนก็ซื้อแล้วแต่ฐานะเนาะ บางทีก็โอ้ยซื้อบ้านใหม่ให้ลูกก็ได้บางคนก็เอาแค่รถก็พอแล้วอะไรลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ทั้งนั้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ทีนี้ดาวเสาร์กับราหูเนี่ยบังเอิญเป็นคู่มิตรใหญ่ นะ ผลิจะดูโชคใหญ่ในชนสา พระราหูต้ององค์พระเสาลาไงใช่ไหมพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาและอสุราท่านว่าไว้ จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ มันดีในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ ปุตตะเนี่ยความหมายครอบจักรวาล สิ่งใหม่ๆถ้าเป็นคนก็เด็ก บุตรหลานบริวารลูกน้อง ถ้าเป็นเหตุการณ์นะ ก็เกี่ยวกับความสนุกสนานความร่าเริงนะเด็กๆไงใช่ไหม อารมณ์รื่นเริงแบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรสบายๆแบบเหมือนเด็กอะที่ไม่ต้องคิดอะไรสนุกอย่างเดียว กับอีกหนึ่งความหมาย ของปุตตะก็คือการลงทุน ฉะนั้น ใครที่มี ทรัพย์สินพอที่จะ ลงทุน อะไรเงี้ยก็จะได้ผลดีนะครับและดูสิดาวพันธุมันเข้าไปสู่ปุตตะ เช่นลงทุนในกิจการ หรือบางทีเอาสมบัติของเรา ไปลงทุน แบบเนี้ย ก็มีเกณฑ์ดี คือแทนที่จะเก็บไว้เป็นเงินสดหรืออะไรเงี้ยเอาเงินไปลงทุนซะ ก็มีเกณฑ์ดีที่จะให้ผลงอกเงยนะครับ เพราะดวงคุณก็ได้รูปดวงเห็นไหม สวยงามแล้วดูดิ พฤหัสกับเกตก็อยู่ สุภะด้วยเห็นไหมตีโกนเนี่ย ดาวเสาร์ย้ายมาเข้าเกณฑ์ตีโกนแล้ว สวยงาม สุดท้ายครับดาวพระพุธ ย้ายเข้าเรือนลาภะทีเนี้ย เรือนลาภะมีดาวอาทิตย์รออยู่ดาวพุธเข้าเรือนลาภะปุ๊บเป็นไง นี่คู่วิชาการคู่งานเลยเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องเลย และบังเอิญดาวพุธเนี่ยนะ อยู่ในราศีสิงห์เนี่ย ได้มาตรฐานถึง3มาตรฐานนะ1คือมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ อีก2ตำแหน่งก็คืออุจจวิราชแล้วก็ราชาโชคฉโลกเฉลาไง นั่นแหละเป็นทั้งอุจจวิราชเป็นทั้งราชาโชคและเป็นทั้งมหาจักร คุณจะเหนื่อยนะ คือขึ้นชื่อว่ามันเป็นมหาจักรเนี่ยเหนื่อยแน่นอนเหนื่อยอะไรเหนื่อยพูดครับพุทธคือการติดต่อเจรจาคำพูดหรือเหนื่อยเกี่ยวกับข้อมูล เหนื่อยก็เหนื่อยไปเถอะเพราะมันเหนื่อยในภพอะไร ภพลาภะ แปลว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จ และดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นไงเป็นเกษตรก็แปลว่าสำเร็จแน่นอน แต่มันจะเชื่อมโยง เนี่ยเห็นไหม พุธกับอาทิตย์มันเล็งไปที่ราหูกับเสาเนี่ยโอ้โห ซึ่งเป็นดาวที่มัน จริงๆมันก็ไม่ถูกกันดาวพุธกับราหูนี่ก็เนี่ยมันมีเกณฑ์การต่อรอง และมันมีเกณฑ์การเขาเรียกว่าไม่ลงตัวในเรื่องของการลงทุนหรือในเรื่องบุตรบริวาร เช่นความสำเร็จของบุตรบริวารหรือลูกน้อง บางทีเราช่วยเหลือลูกน้องดันมันเต็มที่อย่างเงี้ยมันไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ยบางทีก็ท้อหรือบุตรหลานหรือลูกน้องอ่ะ ก่อเรื่องให้ เข้าใจไหมแล้วคุณก็ต้องจัดการแต่จัดการได้ไหมจัดการแบบสำเร็จ แค่ตัวเอาตัวรอดอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะประมาณว่า ช่วยมึงได้แค่นี้อย่าทำอีกนะ อาจจะต้องเดือดร้อนเกี่ยวกับบุตรหลานหรือลูกน้องนะ ทางใดทางหนึ่ง มันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบโอ้ทำแล้วมันจะได้ผลลัพธ์กลับมาแบบเป็นโชคลาภเป็นสำเร็จไม่ใช่หรอก เนี่ยจะเหนื่อยเรื่องนี้หน่อยนึง นะคือแก้ไขปัญหาคำว่าสำเร็จก็คือปัญหาผ่านไปได้พึงพอใจ แต่จะไม่ให้ไม่มีอะไรเลยเป็นความสำเร็จแบบโอ้ยพลิกเลยไม่ใช่นะครับเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยในเรื่องของอาจจะไม่ใช่แค่คำพูดนะเพราะพุทธเนี่ยมันหมายถึงข้อมูล เนื้อหา ข้อมูลสถิติต่างๆที่ต้องเอาหลักฐานไปแก้ต่างไปยันไปต่อรอง เพราะเนี่ยพุธกับราหูเนี่ยมันคือคู่ขัดแย้งเลย เข้าใจไหม อาทิตย์กับเสาร์คู่ธาตุไฟด้วยร้อนไหมร้อนเห็นไหมรุนแรงนะมันแนวเนี้ยมันแนวค่อนข้างที่จะรุนแรงสักนิดหนึ่งแต่ก็ โอเคนะ โอเคนะไม่เท่าไหร่นะครับลัคนาราศีตุลยังไงซะดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเนี่ย บทสรุปมันคือสำเร็จ ปุตตะแปลว่าเกษตรก็แปลว่าเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องก็สำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จมันต้องมีเรื่องสักนิดหนึ่งนะจ๊ะขอให้ผ่านไปได้ ภาพรวมดูดีแล้วนะงานดี ทุกอย่างดีเรื่องเงินเนี่ยคือดาวอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินมันอยู่วินาศไงแล้วมันอยู่ยาว โน่นเนี่ยย้ายอีกทีคือ12กันยายนนู่น นะ ฉะนั้นดาวอังคารอยู่นี้การเงินวินาศเนี่ยอย่าแปลว่าเงิน คือถ้าเกิดว่าช่วงนี้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันใช้จ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยจะ ไอ้นี่เท่าไหร่นี่นะ ท่านก็สามารถที่จะ ดูแลควบคุมมันซะนะดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้า ราศีกันเนี่ยนะตำแหน่งเนี่ย27 กรกฎาคม นะซึ่งตอนนั้นน่ะผม วันที่ บันทึก เนี่ย25นะ ยังไม่ย้ายนะยังอยู่สิงห์อยู่เดี๋ยว27จะย้ายซึ่งตอนนั้นผมทายว่าอังคารเสาร์เล็งกันเมื่อไหร่เนี่ย สถานการณ์เนี่ยสู้รบกันแน่นอนปรากฏ24มันก็เอาแล้วนะเดี๋ยวนี้ดาวมันไม่รอแล้วนะมันไม่ต้องรอย้ายวันเป๊ะนะมันก่อนหลังอ่ะหน้า7หลัง7ได้นะเข้าใจป่ะ เนี่ยมันล่อตั้งแต่วันที่24แล้ว นะคือผมทายไว้ว่า27อ่ะ ต้องใช้กำลังกันแน่ต้องรบกันแน่ นะครับ อ่ะ ตามดาวไงเราทายตามดาวแต่ก็เผื่อไว้หน้า7หลัง7อยู่แล้ว สมัยเนี้ยดาวย้ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคู่ปะทะแล้วพออยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าเงินคุณเสียหายมันแปลว่าเก็บเงินก็ได้ คุณอาจจะวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินนะ เก็บเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใช้เพราะถ้าใช้มีโอกาส รั่วมีโอกาสใช้แล้วมันหยุดไม่ได้ เดี๋ยวพอใช้ไปเรื่องนึงเดี๋ยวอีกเรื่องนึงมา เข้าใจไหม บางคนอาจจะมีหนี้สินอย่างเงี้ยยอมใช้เจ้านี้ไปเดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งมันก็รู้ เครือข่ายพวกเนี้ยเครือข่ายเครดิตอ่ะเขารู้จักกันหมดแหละ คุณจ่ายเจ้านี้เมื่อไหร่นะอีกบัตรหนึ่งมันก็มาเลยทันทีมันไม่ยอมหรอกนะฉะนั้น ช่วงนี้เก็บไว้ก่อนผ่านวันที่12กันยายนนู่นนะถึงจะ เรียกว่าโอเค นะ หรือบางทีท่านไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเลยนะก็ไม่ต้องใช้ดิไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องใช้ก็อยู่ก็ให้เงินมันเก็บไว้ คำว่าวินาศแปลว่าเก็บเงินก็ได้นะจ๊ะไม่ได้แปลว่าเสียเงินอย่างเดียว โอเคไหม ข้างหลังไงเอาเงินซ่อนไว้ข้างหลังไงวินาศเข้าใจไหม หลายคนบอกผมเก็บมาตลอดแล้วครับ ซ่อนอะไร ซ่อนเมีย <laughs> แหมเก็บมาตลอดอยู่แล้วนะเงินเดือนนะ 30,000 เนี่ยหักเอาไว้เลย 6-7 พัน นะเอาไว้แบบ ใช้ ในสิ่งที่เป็นความลับ บอกที่บ้านไม่ได้อะไรลักษณะแบบนี้เป็นงบ entertain ส่วนตัวเลยก็ว่ากันไปนะ อ่ะประมาณนี้ครับชาวลัคนาราศีตุลนะจ๊ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากนะครับใครสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์นะครับ ไม่ต้องมีพื้นฐานผมบอกเลยผมจะสอนจากศูนย์ สอนให้นับวันเดือนปีกันใหม่เลยแหละเอาอย่างนี้เลยนะจนถึงท่านทายดวงได้และผมขอย้ำว่า คุณสามารถทายดวงได้ทุกดวง ขอให้เวลาวันเดือนปีเวลาเกิดตรงอ่ะ คุณจะทายได้ แม่นไม่แม่นไม่รับประกันเพราะมันเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ แต่ทายถูกหลักการถูกตำรา ยังไง ความแม่นยำเกิน 70% อยู่แล้วนะครับส่วน ไอ้เรื่องว่าทายถูกเป๊ะ 100% เลยเนี่ยนะ แล้วแต่บุคคลแล้วมันต้องมีการตีความแล้วก็เรื่องของเซนส์ของแต่ละบุคคลเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดู เวลาเขาเรียนกันเนี่ยคอร์สที่แล้วเนี่ยเรียนกันแล้วให้ทายว่าคนนี้ทำงานอะไรแต่งงานหรือยังอะไรเงี้ยเขาทายถูกกันหมด โอเคไหมเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับติดตามแล้วกันนะจ๊ะอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 ลัคนาราศีตุลเดือนนี้โชคลาภการงานดีครับเก็บเงินด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ไปก่อนเฮงปังรวยทุกท่านสวัสดีครับ